มาดูข่าวสาวๆกันบ้างค่ะ
อ่า
สาว Taew Natapohn นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะถ่ายทำละครเรื่องรากนคราของค่าย Act Art Generation ของพี่ออฟพงษ์พัฒน์นั่นเองค่ะ
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีภาพ fitting นะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
จากละครเรื่องรากนครานี่แหละค่ะ ซึ่งเธอประกบหมากปริญแล้วก็น้องมิว นิษฐาด้วยนะคะ ชุดนี่เป็นกลิ่นอายวัฒนธรรมเชียงตุงล้านนาแล้วก็เมียนมาด้วยก็เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาทีเดียวในโลกโซเชียลนะคะ พอมีภาพออกมาแบบนี้เพราะว่าสวยงามมากแล้วก็มีความสมจริงของชุดด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างชุดแต่งงานที่เขาพูดถึงกัน
ค่ะ
ก็บอกว่าใช้เวลาถักทอเนี่ยกว่า สาม เดือนเลยทีเดียว แล้วก็ความเหมือนของคู่พี่น้องด้วยนะคะ
อืม
ของมิวแล้วก็ของแต้วนะคะ แล้วก็เพิ่งจะ fitting กันไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็เตรียมจะขึ้นเหนือไปเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วนะคะ ก็เลยได้ไปถามน้องแต้วถึงเรื่องนี้ความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะ
อ่า
ตอนถ่ายเนี่ยก็คือแบบมีแบบเป็น reference มาข้างๆเลยแบบแล้วดูแบบโหยขลังมากแล้วก็ด้วยเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยทีม costume คือทุกคนแบบ research มาปานีตอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เอ่อการเข้าไปเป็นตัวละครก็น่าจะช่วยในส่วนหนึ่งในการที่แบบได้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างแบบแทบจะแบบตรงกับประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่ออฟก็มาบีบบอกว่าเนี่ยแบบอยากให้มันมี feel แบบกลิ่นว่าแบบเป็นผ้าโบราณอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนถ่ายถ้าใครอ่านนิยายมันก็จะมีซีนที่ต้องถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเลย
เป็นยังไงบ้างพอใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างชอบไหม
รู้สึกชอบนะ ชอบเพราะว่าตอนตอนอยู่ในตอนที่ถ่ายอ่ะเย็นไงแต่ว่าถ้าถ่ายจริงๆอาจจะร้อนอยู่แต่ว่าแบบด้วยความสวยของผ้าของผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากจริงๆอ่ะ
พอได้ถ่ายรูปคู่กับมิว นิษฐารู้สึกว่าตัวเองเหมือนพี่น้องกันจริงๆเลยไหม
ก็ก็ก็คล้ายๆนะพี่แดงบอกว่าเนี่ยเหมือนเอออะไรนะเหมือนกุมารทองอะไรรู้กันแบบเป็นหัวจุกยืนอยู่ข้างๆหมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอออาจจะด้วยความที่แบบเราหน้าเป็นไทยๆด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยดูคล้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบเวิร์กช็อปกันแล้วก็คุยกันเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะในเรื่องเรื่องของตัวบทก็น่าจะทำให้เออคนที่เป็นแฟนนิยายแล้วก็แฟนละครเนี่ยแบบ อยู่ในประทับใจได้ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไงก็อยากให้ลองติดตามดูกัน